ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ครูอยากให้ทุกคนได้ทำคือด้วยความที่เราอะค่ะ อย่างที่ครูบอกเนาะหลายคนอาจจะผิดใจกับพ่อแม่ หรือว่าเถียงพ่อแม่ หรือว่าทำอะไรให้พ่อแม่ไม่สบายใจโดยที่คุณรู้ตัวและก็ไม่รู้ตัวนะคะ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แม้กระทั่งกับใครก็ตามค่ะ สามีอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องเอ่อตายาย ถ้าคุณยังมีตายาย ปู่ย่าตายายอยู่นะคะ แล้วก็พ่อแม่ญาติพี่น้องรวมไปถึงสามีอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเป็นฤกษ์งามยามดี เป็นสิ่งที่สิริมงคลที่สุดแล้วนะคะ ที่เราจะอาศัยประเพณีไทยนี้แหละ ในการขอขมากรรม และในการขอพรผู้ใหญ่ ให้ทุกคนเตรียมนะคะ ธูปเทียนแพให้เราเตรียมดอกไม้ ดอกไม้สื่อถึงความปราณีตนะคะ เสร็จแล้วก็น้ำ น้ำหอมนะคะ ใครมีน้ำหอมนพเก้าคือดีงาม แทนธูปเทียนแพนะคะ ฟังดีๆ ทีนี้พิธีการที่จะทำให้คุณชีวิตเจริญรุ่งเรือง ทุกคนก็ดูชีวิตครูเองก็เรากันนะคะ เจริญรุ่งเรืองค่ะ เพราะอะไรเดี๋ยวจะมาบอกนะคะ จะเฉลยเป็นช็อตๆเลยอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะ เตรียมพร้อมแล้วทุกคนคะ ประการแรกเลย สิ่งแรกนะคะ อย่าเพิ่งไปอ่าขอรดน้ำดำหัว ขอพรขออะไรนะคะ สิ่งแรกให้ขอขมากรรม ทุกคน ถ้ามีดอกไม้ธูปเทียน หรือถ้ามีเป็นธูปเทียนแพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งแรกให้เราขอขมากรรม ถ้าสมมติเรามีปู่ย่าตายายนั่งอยู่ด้วย พ่อแม่นั่งอยู่ด้วยขอขมากรรมทีเดียวเลยนะคะ ลูกหลานนะคะ ได้ล่วงเกิน ปู่ย่าตายายพ่อแม่นะคะ ที่มีชีวิตอยู่ที่นั่งอยู่ณที่ตรงนี้นะคะเออลูกขอขมากรรมนะคะ ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจเจตนาไม่เจตนารู้เท่าถึงการและรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ หากกรรมใดที่ลูกได้ทำไปทำให้ท่านทั้งหลายเสียใจนะคะอ่าหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้อยอกน้อยใจเสียใจเศร้าใจ ลูกขอขมาและขออโหสิกรรม อย่าได้ติดเวรติดกรรมต่อลูกเลยนะคะอ่าแล้วก็คือการขอขมากรรมคือเหมือนเราการขอโทษนะคะ ทุกคนเหมือนการที่เราอะค่ะต้องนั่งลงแล้วขอโทษนะคะ ต้องขอโทษท่านนะคะ ว่าเราอาจจะล่วงเกินทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจหรือเจตนาไม่เจตนาต้องกล่าวให้หมดเลยนะคะอ่าขอพ่อแม่อย่าติดกรรมอย่าติดใจต่อลูกเลยนะคะ แล้วไม่ต้องบอกนะขอให้พ่อแม่ให้พรไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวท่านให้เอง แต่เป็นการขอขมากรรมอะค่ะ เอ่ยสิ่งใดก็ตามที่เราต้องการขอขมากรรมจากท่านนะคะ ทุกคนเอ่ยออกไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ท่านนะคะ รับทุกท่านนะคะ รับธูปเทียนแพจากเรานะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เรากราบที่เท้าค่ะ ทุกคนให้เราก้มลงกราบที่เท้านะคะสามครั้งนะสามครั้ง ครั้งแรกคือขอบคุณนะคะ ขอบคุณปู่ย่าตายายพ่อแม่นะคะ ที่ได้ให้ชีวิตเรา ที่ได้ให้เราอ่ะได้มีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็อันที่สองคือขอโทษนะคะขอโทษพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะหากลูกหลานได้ล่วงเกินทั้งตั้งตั้งใจไม่ตั้งใจเจตนาไม่เจตนารู้เท่าถึงการรู้เท่าไม่ถึงการเราก็กราบลงไปขอโทษคืออันที่สองอันที่สามคือกราบขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันกันและกันก็คือเราขออโหสิกรรมต่อท่านเพื่อที่จะได้ไม่ติดกรรมกันเลยนะคะเพื่อที่ว่าเราก็อโหสิกรรมให้ท่านนะแล้วท่านก็อโหสิกรรมให้เรานะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสามกราบนี้สำคัญมากกราบลงไปที่เท้าค่ะเพราะอะไรคะถึงกราบที่เท้าเออไม่กล้ากราบที่เท้าแต่ทุกคนฟังให้ดีนะคะ เพราะว่าเท้าของท่านย่ำอยู่ในพื้นปัตตภีหรือธรณีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรากราบลงไปหมายถึงว่าเหมือนตั้งแต่จุดกำเนิดของเราเลยทุกคนนะคะให้กราบไปที่เท้าท่านอย่าอายอย่าอะไรถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วกันทุกคนเพราะว่าโอกาสแบบนี้ยากมากนะที่ เราจะกล้าหรือว่าเราจะมีโอกาสเอ๊ะทำในในเนื่องในวันอะไรทำแล้วรู้สึกเขินแต่พอวันสำคัญแบบนี้เราอาศัยวันสำคัญแบบนี้ในการไปทำแบบนี้สร้างความดีแบบนี้ทุกคนนี่คือสิ่งที่ใครทุกคนได้ทำนะดีมากเพราะอย่างที่บอกค่ะเป็นปีใหม่ของไทยเป็นการสืบสานประเพณีไทยที่ดีลูกหลานเราอะค่ะก็ได้เห็นได้อะไรแต่อย่างที่ครูบอกค่ะเมื่อใดก็ตามที่เราได้ขออโหสิกรรมท่านไปแล้วอะเราได้กระทำสิ่งนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่เราขออโหสิกรรมเวลาเราจะทำคิดพูดทำอะไรกับท่านให้เราคิดไต่ตรองทุกครั้งนะคะ